ขันธ์ห้าก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้นะครับ ลมก็คืออายตนะลมหายใจหรือลมออกซิเจนซึ่งมีออกซิเจนผสมอยู่ในลมประมาณ 20% ที่ทำให้ ขันธ์ห้ามีชีวิตดำเนินต่อไปนะครับ และมีจมูก นะครับ และมีวิญญาณในการรับรู้ นะครับ ลมหายใจ รับรู้ที่ไหนนะครับก็ตามพระสูตร แสงปรากฏ ที่ดินและน้ำแสงไม่ปรากฏ ที่ลมและไฟ ขันธ์ห้าจะรับรู้ ลมหายใจลมออกซิเจนนอกจมูกไม่ได้นะครับ จะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อกระทบกับต้นรูจมูกทั้งสองข้างนะครับ ต้นรูจมูกทั้งสองข้างนั้นก็คือดินคือที่แสงปรากฏ ต่อก็คือผ่านหลอดลมลงไปที่ปอด นะครับ ชีวิตของขันธ์ห้าก็ดำเนินไปตาม หลักเกณฑ์กฎเกณฑ์ หาความรู้ได้ทางด้านวิทยาศาสตร์ ทางชีวะทางเคมีทางแพทยศาสตร์ ได้นะครับ อันนี้คือพุทธองค์ ก็ บอกว่า ผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา ถ้าลมหายใจถ้ามีกลิ่น ที่ไม่พึงประสงค์นะครับ กลิ่นที่พึงประสงค์ก็คือกลิ่นที่เรา ดมแล้ว ชื่นใจหอมบริสุทธิ์ที่ ไม่พึงประสงค์ ก็กลิ่น เหม็นๆนะครับกลิ่นเน่าของซากสัตว์ซากศพต่างๆนะครับ แม้กระทั่งแก๊สพิษ นะครับ แก๊สไซยาไนด์ นะครับ แก๊ส ที่เขาใช้นาซี ทหารเยอรมันใช้ลม และฆ่า เชลยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดเวทนา แต่ถ้าลมหายใจทั่วๆไปนะครับที่มีออกซิเจนลมหายใจบริสุทธิ์ นะครับ ก็ ไม่ทุกข์ไม่สุข เวทนาเหมือนกันแต่ก็คืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุข นะครับ ก็ นี่คือเหตุผลที่พุทธองค์ ใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนาเพราะลมหายใจ มีแต่ ปัจจุบัน มีแต่เป็นปัจจุบัน ไม่มีและไม่เป็นอดีต ไม่มี และไม่เป็นอนาคต และลมหายใจ อยู่นอก ขันธ์ห้า เป็นนิโรธ นะครับ จะรับรู้ได้ก็ต่อเมื่อลมหายใจ กระทบที่ต้นรูจมูกทั้งสองข้าง นะครับ นั่นก็คือแสงปรากฏที่ดิน นะครับ นี่คือ แสงไม่ปรากฏที่ลม นะครับ ซึ่งพุทธองค์ก็ใช้ ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนา อานาปานสติ นะครับ